มามาจ้าพี่น้อง วันนี้มาต้มอึ่งเนาะ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคนเนาะ
สบายดีเนาะสบายดีครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับสองเล็กบ่าวพันธุ์สิ่งเก่าสิ่งเคยนะ มื้อนี้เล็กจะพาทุกคนมากินนี่เนาะ ต้มอึ่งใส่อ่าใบมะขามอ่อนนะทุกคนครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้กินต้มอึ่งเนาะทุกคนเนาะ ตั้งแต่น้อยมาบ่เคยกินจักเทื่อนะทุกคนเนาะลองเบิ่งเทื่อนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ อามาเด้อเนาะชวนพี่ชวนน้องมากินข้าว นำบ่าวเล็กหัวพันจักบาทนะทุกคนเนาะ พี่น้องบ่เว้าหลายยากสิห่างเนาะ มากินข้าวนำเล็กบ่าวพันจักบาทนะลองซิมเบิ่งก่อนเนาะ มาน้ำเขาทาหรือว่าเนาะ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคนนะ ลองกินเบิ่งว่า มันสิแซ่บบ่ เห็นเขากินคือว่าเป็นตาแซ่บอีหลีนะทุกคนเนาะมามาครั้งแรกในชีวิตจัดไปเนาะ อืม ลองเบิ่งนะทุกคนเนาะ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บทุกคน อืม ลองอึ่งจากบาทหนึ่งเนาะ คำแรกในชีวิตมาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ มีไข่มาหลายๆทุกคนเอ้ย อืม เอาน้ำซุปก่อนนี่ อืม อืม จักสิบอกจักสิบอกรสชาติอะไรท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บอะไรเนาะอืม มีไข่ปลาหลายๆด้วยเนาะอืม เวลาเคี้ยวนุ่มๆๆอืม อร่อยมากเลยคนเนาะ อืม เห็นที่เขากินในคลิปเนาะมาเล่าลงตัวเองจึงรู้สึกว่า มันอร่อยขนาดนั้นทุกคนเนาะลอง ทุกคนนำไปเฮ็ดเบิ่งนะว่า เมนูอึ่งต้มไทยใส่มะขามอ่อนมันที่แซ่บขนาดไหนเนาะคนเนาะ นี่มะเผ็ดเนาะ อืม อืม มัน แล้วก็ เนื้อนุ่มๆเนาะเวลาเคี้ยวกับกรอบแบบกรุบกรอบเอ้ย คักหลายเลยคนเนาะอืม เอามันสิมีไข่หลายคือว่าบ่ อาโซ อ่ะ อืม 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 แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาอ่ะเนาะ เวลาฝนตกฝนเล่นมันก็อาจจักอาหารมาแต่ไสก็บ่ฮู้นะทุกคนบักหลายๆเนาะจักกบจักเขียด จักอึ่งจักปูจักปลาอีหยัง มีพร้อมทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าอารมณ์สมบูรณ์อีหลีนะทุกคนเนาะ อืม กินกับข้าวเหนียวจำตุ้ยตุ้ยทุกคนเนาะอืมคักหลาย ฝนตกเนาะ เลยไปหาหาก้านอึ่งเลยประมาณ เจ็ดแปดโตทุกคนเนาะ ก็เลยมาต้มให้กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้เชิญชมนำกัน ว่ารสชาติอึ่งมันเป็นจังไดแล้วเนาะ อืม อืม เป็นมื้อที่กินข้าวเนาะ มีมีความแซ่บหลายเนาะมีมีแต่ก็ มีความสุขหลายเนาะได้ลองกินอันใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนอาจจะกิน กินหลายแล้วเนาะทุกคน บ่คือกันเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กหากมาชิมครั้งแรกในชีวิตตอนนี้เนาะ ยำอึ่งเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ ไม่กินแต่กบแต่เขียด ก็เลยมาลองชิมเบิ่ง รสชาติเออมันจะได้ก็เลยฮู้มื้อนี้เนาะ อยากบอกทุกคนเลยว่า แซ่บอีหลี อืม บ่าวเล็กว่า อ่าน อาหารเมนูนี้ บ่าวเล็กให้เต็มสิบเลยทุกคนเนาะถ้าให้คะแนน แบบว่าแซ่บอีหลีทุกคนเนาะหากกินครั้งแรกในชีวิตเนาะ ก็รู้สึกเลยว่าว่าแซ่บอีหลีจริงๆเนาะ บ่เคยกินของแซ่บปานนี้มาก่อนเลยนี่เนาะ นั่งดูประมาณหนึ่งโตสองโตสามโตยังสี่โตทุกคนเนาะ หาบ่หมดทุกคนเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไป ซ้ำนี่ทุกคนเนาะขอบใจหลายเนาะทุกคนบ๊ายบาย